อืมเข้ากับอันนี้อยู่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยค่ะทำไมวันนี้คนดูแค่แค่สี่ร้อยเองอะเป็นไปได้ไงอะ คนไปไหนหมดอะ
เอาไปไหนหมดวะ
ห้องใหญ่
สวัสดีค่ะทุกคน มีใครอยากรู้เรื่องศัลยกรรมไหมวันนี้เราอยู่เราอยู่กับเซลล์ด้วยนะ เรามากับเซลล์มาพักกันที่บ้านเอมมี่พูลวิลล่า ห่างกรุงเทพไม่เท่าไหร่เองอยากเจอพี่จูนจังอยู่กทมไม่ค่อยได้เจอเลย อยู่แถวไหนคะ น้องจูนน่ารักมากค่ะดูเป็นคนจิตใจดีมากบุกอ๋อขอบคุณนะคะหนูดูอะไรลูกมา
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลยเชื่อกู
มาไอ้นี่เร็ว
ไหวเลย
ทักทาย
เปิดกล้องเลย
ทักทายไอ้นี่หน่อยมานี่เร็วลูก
มีหลักฐานทุกคน มึงรู้อยู่สบู่ไทยอะทีมงานคุณภาพกูนะ
มาเร็ว มาดูเร็วเนี่ยสาวเต็มเลยเร็วมา มาดูดิ แชร์ให้หน่อยดิ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วเหรอ คนคนดูน้อยจัง คุณพ่อไม่ได้ไปด้วยเหรอคะไม่ได้ไปด้วยค่ะ
ไอ้แม่หาว่าพวกเราหลับอย่างเงี้ยเลย
ติดต่อเขาไม่ได้ที่จะถามราคาอะไร
ดูชัดดิ
อ๋อเขาไม่ตอบเหมือนกัน ร้ายแต่น่ารักนะคะน้องจูนขอบคุณค่ะนี่คือว่าทำผมทรงแบบร้ายๆไง
นี่ มีหลักฐานทุกคนเนี่ยกูบอกเลย มึงชอบหาว่ากูทำ
ทำผมสีอะไรคะมันเป็นแบบ two-tone อะจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยคือจะบอกว่ากัดรอบเดียวใช่ไหมแล้วก็ลงแบบว่าเหมือนบลอนด์เทา แล้วข้างนอกก็สีดำแค่นั้นเอง เป็นร้านทำผมประจำอยู่หน้าปากซอย สวัสดีค่ะทุกคนแถวรัชดาพี่จูนอยู่ไหนคะอยู่รัชดาเหมือนกันค่ะ สวยค่ะขอบคุณมากค่ะได้เสริมหน้าอกไหมคะไม่ได้เสริมเลยนะคะอันนี้ ไม่ได้เสริมเลยแม่ให้มาเยอะไปหน่อยแบบว่าแม่รัก พี่จูนน่ารักดูไลฟ์สดตลอดเลยค่ะขอบคุณนะคะ มีใครอยากแบบว่าดูห้องนอนไหม ให้เมื่อกี้ใครดูดูสระทันปะเอมมี่พูวิลล่า
ถ้ามันจะมาสี่ทุ่ม บ้านเอมมี่
ดู search ใน Google สิ หรือว่าราคาไม่เท่ากัน อ๋อ
ฮัลโหลครับพี่
โทรหาค่ะ
พี่ครับตอนนี้พี่ว่างติดต่อจากบ้านเอมี่หน่อยอ่าเอมี่
เอมมี่พูวิลล่า ราคาเท่าไหร่
อ๋อโอเคขอโทษครับ
ไม่ใช่เหรอ อ้าว
ร้านอาหาร
ไม่มีเหรอเบอร์เบอร์แม่บ้านอ่ะ
อืมโทรไม่รับ
อ๋อโอเค อายุเท่าไหร่คะอายุยี่สิบเอ็ดค่ะหวัดดีค่ะพี่ลุคไหนก็สวยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องจูนน่ารักขอบคุณค่ะนี่มีใครอยากรู้เรื่องศัลยกรรมไหมมีใครอยากรู้เรื่องศัลยกรรมไหมจะเชิญคุณคุณหมอมา เชิญคุณหมอมาจ่ายยาค่ะ น่ารักจ้าขอบคุณนะคะ ดูเห็นปะ เป็นไรไปแล้ว สวยขึ้นเยอะเลยค่ะ สวยเพราะว่าฟิลเตอร์หรือเปล่าเอ่ย <laughs> ฟิลเตอร์มันสวยหรือเปล่าทุกคน สวยค่ะชอบขอบคุณนะคะ นี่มีใครอยากดูบ้านพักไหม อยากให้เดินชมดูบ้านพักไหม ห้องน้ำที่นี่มีสี่ห้อง สำหรับใครที่แบบอยากอาบน้ำแต่งตัวอะไรพร้อมกันอะโอ้สบาย
ตอบไม่ได้
มีห้องน้ำสี่ห้องห้องนอนสามห้อง ไม่ต้องติดต่อก็ได้เพราะว่าหนูแท็กเขาไปแล้วอ๋อจะบอกว่าใครที่สนใจอยากได้ที่พักราคาถูกนะคะ ทักไปที่เฟซที่ปัก เอ้ยที่แท็กได้เลยค่ะ เฟซที่หนูแท็กนะคะ อันนี้คือเจ้าของโครงการเลย ใครที่อยากจะซื้อโครงการอยากจะทำบ้านพูลวิลล่านะคะ สามารถไอ้นี่ได้เลย ชอบหน้าสดมากกว่าค่ะ อันนี้ก็หน้าสดนะคะ แต่ว่าแค่กล้องไม่สดเฉยๆ ลูกใครวะเนี่ย ลูก ลูกพี่ออฟจริง <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น
พวกแม่
ขอดูห้องหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าน่าจะพาได้ดูแค่บางห้องเนาะ นี่น่ารักจังเลย พ่อชื่ออะไรเนี่ย พ่อชื่ออะไรเนี่ยเราอะ <laughs> พี่ออฟลูกพี่ออฟอะ โอ้มืดมากทางเดิน ทำไมไม่เปิดไฟกัน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อืม เออ มาแล้ว อยากดูได้เลย อ๋อห้องนี้เขานอนเขาคือเขานอน อันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะคะเขา อันนี้คือห้องนอนที่สามนี่ ห้องนอนที่สาม ก็เป็นหนึ่งเตียง จะบอกว่าชอบห้องน้ำที่นี่ อ๋อ มีคนเข้าอีก ห้องก็จะเละๆอ่ะ ห้องเละแล้วอ่ะทุกคน เนี่ย อันนี้คือห้องนอนที่สองนะคะ ดู